Factory News อัปเดตข้อมูลข่าวสารรอบโลก เพื่ออุตสาหกรรมการผลิต สนับสนุนโดยโตโยกิเคนเทอร์มินอลบล็อกเกรดพรีเมียมจากญี่ปุ่น จำหน่ายโดย KPT เรียนเทคบริการซ่อมและปรับผิวพื้นโรงงานให้เป็นคอนกรีตขัดเงาด้วยเทคนิค Crystal Floor Kardex Remstar ระบบ ASRS อันดับหนึ่งจากเยอรมนี จำหน่ายโดย Stowmaster
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Factory News Live Weekly Report นะครับ ก็พบกันเป็นประจำครับทุกวันศุกร์ครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ครับ วันศุกร์ที่ 11 สิงหาคมนะครับ ก็ต้องทักทายก็ด้วยการต้อนรับวันหยุดยาวอีกครั้งนะครับ โดยเฉพาะสำหรับใครก็ตามที่ได้หยุดวันเสาร์อยู่แล้วนะครับ ก็จะได้บวกวันหยุดวันจันทร์เพิ่มพิเศษอีก 1 วันนะครับ เนื่องจากวันพรุ่งนี้ 12 สิงหาคมเนี่ยก็ถือเป็นวันแม่แห่งชาติครับ เป็นวันหยุดก็นับเป็นเรื่องดีนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถือเป็นโอกาสพิเศษที่จะได้แสดงความรักความห่วงใยกับคุณแม่นะครับของทุกๆท่านอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ แม้ว่าเรื่องของความรักที่มีต่อแม่ที่แม่มีต่อลูกเนี่ยมันไม่ได้มีวันหยุดหรือไม่ได้มีวันพิเศษนะครับ แต่ก็ผมก็ว่ามันก็เป็นเรื่องดีนะครับที่เราจะถือสักหนึ่งวันที่อาจจะทำอะไรที่พิเศษมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ต้องย้ำเป็นพิเศษนะครับสำหรับหลายๆคนที่อาจจะอยู่ห่างจากครอบครัวออกมานะครับ ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องดีทีเดียวครับผมและครับอย่างไรก็ดีครับวันนี้เรามาอัปเดตเรื่องราวข้อมูลข่าวสารรอบโลกครับที่เกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรมการผลิตแล้วก็อุตสาหกรรมกันนะครับ วันนี้เราก็มีข่าวที่น่าสนใจครับหลายหัวข้อข่าวที่จะมาแชร์ให้ทุกท่านฟังนะครับ ก็ต้อนรับทุกท่านนะครับทางช่องทาง Factory Choice นะครับแล้วก็วันนี้นะครับเรามีช่องทาง TikTok แล้วด้วยเช่นเดียวกันก็ชื่อ Factory Choice นะครับท่านใดที่แวะเวียนนะครับเข้ามาดูในโลกอินเทอร์เน็ตแล้วเจอตอนนี้ครับนั่นคือรายการ Factory News นะครับก็แวะเข้ามาทักทายกันได้ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่ตอนนี้ก็รับชมเข้ามาผ่านทาง TikTok แล้วด้วยนะครับ มาที่หัวข้อข่าวแรกของเราในวันนี้กันครับบริษัท Firma Vogt ครับผมเป็นบริษัทพลังงานในสหราชอาณาจักรครับผมได้ประกาศว่ายังมีความมุ่งมั่นที่จะดำเนินการตามแผนสำหรับการสร้างโรงงานกักเก็บแบตเตอรี่ครับในเมืองลีดแม้ว่าจะมีความกังวลเกี่ยวกับผู้คนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นเนื่องจากกังวลเกี่ยวกับเหตุการณ์ด้านการไฟไหม้แล้วก็ระเบิดครับผม ย้อนไปครับเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับทางบริษัทเนี่ยก็ได้มีการเจรจาพูดคุยกับประชาชนครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแผนจากแผนเดิมที่จะสร้างโรงงานบนพื้นที่ขนาด 4 เอเคอร์นะครับเมื่อได้รับเสียงคัดค้านเนี่ยก็มีการปรับปรุงนะครับโดยการลดขนาดโรงงานลงให้เล็กลงกว่าเดิมนะครับแล้วก็ขยับ location ให้ไกลออกไปทางทิศใต้นะครับเพื่อให้ห่างจากบ้านเรือนของผู้คนมากขึ้นซึ่งณตอนนั้นก็เรียกว่าตกลงกันได้แล้วรอบหนึ่งครับทั้งคุณแอนดรูว์โจนส์ ผู้อำนวยการของบริษัทครับก็ได้กล่าวว่าการปรับปรุงในครั้งนี้เนี่ยออกแบบมาเพื่อลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับผู้คนที่อาศัยอยู่ภายในท้องถิ่นนะครับแล้วก็ได้เก็บเอาข้อคิดเห็นต่างๆแล้วก็ความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมดมาแล้วครับโดยโครงการนี้ครับโรงงานกักเก็บแบตเตอรี่นี้จะใช้ Westfield Base ครับ Base ก็คือ Battery Energy Storage System นะครับเป็นระบบกักเก็บพลังงานแบตเตอรี่ที่ มีบทบาทสำคัญนะครับในการรักษาความปลอดภัยด้านพลังงานแล้วก็ลดเรื่องของความผันผวนของพลังงานซึ่งก็จะเหมาะแล้วก็เป็นประโยชน์กับการใช้งานของผู้คนก็คือครัวเรือนในท้องถิ่นครับผมและแม้ว่าโครงการนี้จะยังต้องรอการอนุมัติจากสภาเมืองลีดนะครับแต่หากเปิดใช้ได้จริงนะครับจะสามารถที่จะจ่ายไฟให้กับบ้านเรือนได้ถึง 14,000 หลังต่อปีเลยครับก็เรียกว่ามีประโยชน์มากๆนะครับทีนี้แล้วความกังวลที่ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรครับทั้งที่ได้มีการตกลงแล้วก็ปรับเปลี่ยนแผนกันแล้วตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาก็เพราะในเดือนกรกฎาคมนี้เองครับได้เกิดอุบัติเหตุของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนของรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าครับที่ระเบิดขึ้นในนิวยอร์กครับผมก็เลยทำให้ผู้คนเนี่ยเกิดความกังวลเกี่ยวกับแบตเตอรี่ที่ใช้ในอุปกรณ์ดังกล่าวนะครับเพราะลิเธียมเนี่ยมันจะทำให้เกิดการระเบิดได้นะครับถ้าแบตเตอรี่เนี่ยมันเกิดความร้อนมากเกินไปนั่นแปลว่าในความกังวลครั้งล่าสุดเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับผลกระทบของโรงงานหรือสิ่งแวดล้อมนะครับแต่มันคือเรื่องของการติดไฟของแบตเตอรี่นั่นเองครับซึ่งเรื่องนี้เราก็พอจะนึกออกได้นะจากกรณีของสมาร์ทโฟนนะครับที่ก็แม้จะมีความปลอดภัยมากขึ้น แต่มันไม่สามารถรับประกันได้ 100% ครับผมดังนั้นคำถามก็คือแล้วโรงงานที่จะตั้งที่เมืองลีดแห่งนี้เนี่ยจะสามารถจัดการเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนได้อย่างไรว่าจะเกิดความปลอดภัยแล้วก็ไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นครับ ข่าวที่2ครับเป็นเรื่องของ TSMC ครับบริษัทผลิตชิปยักษ์ใหญ่ของโลกสัญชาติไต้หวันนะครับได้ประกาศแผนการสร้างโรงงานมูลค่า 10,000 ล้านยูโรในประเทศเยอรมนีครับโดยที่มีความร่วมมือกับซัพพลายเออร์ด้านยานยนต์ขนาดใหญ่ของโลกนะครับได้แก่ Bosch แล้วก็ผู้ผลิตชิปชั้นนำนะครับได้แก่ Infineon แล้วก็ NXP ครับวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อขยายตลาดไปยังยุโรปแล้วก็ลดความเสี่ยงที่เกี่ยวกับเรื่องของ supply chain ในอนาคตครับแม้ว่าณตอนนี้จะยังมีความกังวลเกี่ยวกับความพร้อมเรื่องของแรงงานในเยอรมนีอยู่ก็ตามครับผม ความร่วมมือในครั้งนี้ครับคณะกรรมการบริหารของ TSMC เนี่ยได้อนุมัติการลงทุนในตราสารทุนสูงถึง 3,500 ล้านยูโรใน European Semiconductor Manufacturing Company ครับผมก็เป็นวิสาหกิจแห่งหนึ่งนะครับรวมถึงทางรัฐบาลของเยอรมนีเองก็ได้เสนอเงินทุนอีก 5,000 ล้านยูโรเพื่อสนับสนุนโครงการนี้ครับและสิ่งนี้มันเป็นไปตามเกณฑ์ของกฎหมาย European Chip Act นะครับก็คือพระราชบัญญัติเกี่ยวกับการผลิตชิปของภาคพื้นยุโรปนั่นเองครับผมแล้วสิ่งที่เยอรมันกับยุโรปจะได้ประโยชน์นั้นครับเพราะเขาตั้งเป้าว่าจะเป็นศูนย์กลางการผลิตชิปชั้นนำนะครับโดยอาศัยการสนับสนุนจากรัฐนะครับและทางสภาพยุโรปเองเนี่ยก็ตั้งเป้าว่าต้องการที่จะเพิ่มส่วนแบ่งในตลาดเซมิคอนดักเตอร์ทั่วโลกให้ได้เป็น 2 เท่าภายใน 10 ปีนับจากนี้ครับโดยการประกาศนั้นเนี่ยก็ตามมาจากการตัดสินใจของทาง Intel ในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับที่ได้เริ่มมีการสร้างโรงงานผลิตแผ่นเวเฟอร์ 2 แห่งในเขตภาคตะวันออกของประเทศเยอรมนีนั่นเองก็คือเรียกได้ว่ามันเริ่มมีการดำเนินการมาแล้วนะครับกลับมาที่ TSMC นะครับ TSMC แล้วก็พันธมิตรในยุโรปเนี่ยได้ตั้งเป้าว่าแผนการก่อสร้างเนี่ยน่าจะเริ่มได้ในครึ่งปีหลังของปี 2024 ก็คือปีหน้านี้เองนะครับและคาดว่าจะเสร็จได้เริ่มผลิตเนี่ยช่วงปลายปี 2570 นะครับซึ่งใช้เวลาก่อสร้างค่อนข้างนานทีเดียวทั้งนี้ครับเป้าหมายดังกล่าวเนี่ยก็ยังต้องขึ้นอยู่กับจำนวนเงินทุนจากรัฐบาลเยอรมันที่จะอัดฉีดเข้ามาสนับสนุนด้วยครับ ทาง CEO ของ TSMC ครับคุณ CC เว่ยนะครับได้ย้ำถึงจุดยืนนะครับความมุ่งมั่นของบริษัทที่ต้องการตอบสนองนะครับความต้องการเชิงกลยุทธ์ แล้วก็เทคโนโลยีของลูกค้าก็คือคู่ค้านั่นเองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับได้ระบุว่าในเยอรมนีแล้วก็ยุโรปเนี่ยอุตสาหกรรมด้านยานยนต์นะครับมีแนวโน้มที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับรวมไปถึงพัฒนาการที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเซมิคอนดักเตอร์นั่นก็คือเป็นสาเหตุนะครับส่วนอีกสาเหตุหนึ่งนะครับการลงทุนในเยอรมนีครั้งนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของกลยุทธ์ที่ต้องการจะตั้งศูนย์กลางการผลิตแห่งใหม่นอกไต้หวันครับก็เพื่อที่จะลดความเสี่ยงในเรื่องของ supply chain ไม่ว่าจะเป็นการจัดหาเซมิคอนดักเตอร์นะครับ supply ไปจนถึง demand นั่นเองในกรณีที่อาจจะเกิดความตึงเครียดกับประเทศจีนมากขึ้นซึ่งเรื่องนี้เราก็ได้เริ่มเห็นมาตรการบางอย่างกับจีนแล้วนะครับในเวลาที่เกิดความตึงเครียดในด้าน geopolitics กับไต้หวันเนี่ยเรื่องของชิปหรือเซมิคอนดักเตอร์ก็เป็นเรื่องที่จีนก็พร้อมจะดำเนินการในทันทีเหมือนกันครับ ทีนี้ในเรื่องของการลงทุนนอกประเทศนะครับผมทาง TSMC เองเนี่ยได้มีการลงทุน chip complex ครับมูลค่า 40,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในรัฐแอริโซนานะครับก็คือประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับแล้วก็ได้เคยมีการร่วมทุนกับบริษัทญี่ปุ่นในการพัฒนาเทคโนโลยีแบบพิเศษครับแต่สำหรับโรงงานที่เยอรมนีนี่ครับจะมุ่งเน้นไปเลยครับที่ชิปสำหรับอุตสาหกรรมด้านยานยนต์ครับซึ่งก็ดูจากแนวโน้มแล้วก็แรงหนุนนะครับของการพัฒนาและก็เติบโตขึ้นของอุตสาหกรรมด้านรถยนต์ไฟฟ้าแล้วก็ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติครับอย่างไรก็ดีครับความกังวลก็ยังมีอยู่ครับเพราะทาง TSMC เองเนี่ยก็เล็งเห็นว่าเรื่องของคุณสมบัติแล้วก็ปริมาณแรงงานวัสดุเครื่องมือต่างๆเนี่ยที่จริงแล้วทางเยอรมนีเองวันนี้ยังไม่ได้พร้อมเต็มที่ 100% นะครับหน่วยงานบริการต่างๆด้วยก็เช่นเดียวกันแต่ท้ายที่สุดแล้วทางบริษัทก็ยังคงเลือกตัดสินใจที่จะลงทุนในเยอรมนีครับเนื่องจากเล็งเห็นแล้วก็ยอมรับถึงความมุ่งมั่นของรัฐบาลเยอรมนีที่เขาให้คำมั่นว่าจะพัฒนาแล้วก็สร้างระบบ supply chain รวมไปถึงพัฒนาแรงงานด้านการผลิตครับผมนั่นแปลว่าชิปครับซึ่งมันเป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งของเทคโนโลยีสมัยใหม่รวมไปถึงพวกเทคโนโลยีอัตโนมัติเนี่ยมันไม่ได้เข้ามาแทนที่หรือลดการใช้แรงงานนะครับแต่แสดงว่าตัวมันเองนี่แหละมันกำลังเป็นอุตสาหกรรมใหม่ที่กำลังจะสร้างงานมากขึ้นนะครับและนี่ก็เป็นข่าวการลงทุนที่เรียกว่ายิ่งใหญ่มากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าการลงทุนและความร่วมมือครั้งนี้จะมีผลต่อตลาดยุโรปอย่างไรครับ หัวข้อข่าวถัดมาครับนี่เป็นเรื่องที่น่าสนุกแล้วก็น่าสนใจมากนะครับทุบสถิติโลกครับโดยทีมวิศวกรจากออสเตรเลียในความสามารถที่แปลงรถโตโยต้ารุ่นเก่าให้ขับดำน้ำนะครับได้ไกลถึง 7 กิโลเมตรครับผมโดยนักประดาน้ำแล้วก็ทีมวิศวกรจากออสเตรเลียได้ร่วมมือกันพัฒนาปรับปรุงรถและก็ทำสถิตินะครับนำรถยนต์โตโยต้ารุ่นเมื่อ 45 ปีที่แล้วนะครับดัดแปลงและสามารถที่จะขับใต้น้ำขับบนพื้นใต้น้ำข้ามอ่าวดาร์วินเป็นระยะทางรวมกว่า 7 กิโลเมตรและนั่นคือสถิติโลกล่าสุดครับผมข้อมูลจากเว็บไซต์ Inside EVs ครับระบุว่ารถที่นำมาดัดแปลงครั้งนี้ก็คือ Toyota Land Cruiser และเป็นรถสีส้มครับผมซึ่งวิธีการดัดแปลงก็คือถอดเอาเครื่องยนต์สันดาปแบบเดิมออกนะครับแล้วก็แทนที่ด้วยเครื่องยนต์ไฟฟ้าแบบกันน้ำครับและชื่อของรถยนต์คันนี้ครับก็ตั้งชื่อว่า Mud Crab ครับผมตามลักษณะของปูสีส้มครับที่มันคลานอยู่ตามก้นอ่าวดาร์วินนั่นเองนะครับสำหรับสเปคของรถยนต์คันนี้ครับถูกนำมาติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าที่ใช้ชื่อรุ่นว่า NetGain Hyper 9 ขนาด 88 กิโลวัตต์ครับมีการเสริมเรื่องของการรั่วซึมของน้ำโดยใช้เทคนิคทางวิศวกรรม นำเอากระป๋องดีบุกมาเคลือบด้วยน้ำมันซิลิโคนครับแล้วก็ทำการเติมส่วนประกอบต่างๆด้วยจาระบีที่เป็น food grade ครับเพื่อทำหน้าที่ทั้งหล่อลื่นชิ้นส่วนแล้วก็มันยังช่วยป้องกันน้ำทะเลได้ด้วยครับและอีกส่วนสำคัญนะครับการเดินทางใต้น้ำแบบนี้เนี่ยมันต้องการทั้งให้รถเนี่ยจมอยู่ในน้ำแต่ก็ต้องอย่าจมมากเกินไปครับล้อของเจ้า Mudcrab ตัวนี้ครับเลยมีการเติมน้ำเข้าไปเพื่อป้องกันไม่ให้รถเนี่ยมันลอยขึ้นมานะครับในขณะเดียวกันก็มีการติดตั้งทุ่นเป่าลมผูกเอาไว้ติดกับตัวรถนะครับเพื่อป้องกันในกรณีที่รถเนี่ยอาจจะจมลงไปในพื้นที่มันเป็นโคลนก็สามารถที่จะยกรถขึ้นมาได้ครับอย่างไรก็ดีครับสถิตินี้ไม่ได้มาอย่างง่ายดายนะครับมีอุปสรรคเพราะเดิมทีเนี่ยทางทีมงาน ตั้งเป้าไปครับว่าจะเดินทางสำเร็จภายในเวลา 7 ชั่วโมงนะครับแต่อุปสรรคที่มันคาดการยากเหลือเกินนะครับใต้ท้องทะเลใต้อ่าวนะครับไม่ว่าจะเป็นโคลนตะกอนทรายจากก้นอ่าวต่างๆนะครับทำให้ระยะเดินทางเนี่ยมันใช้เวลามากกว่านะครับก็คือต้องใช้เวลาเกือบ 12 ชั่วโมงครับกับระยะทาง 7 กิโลเมตรแต่ที่สำคัญคือความลึกเนี่ยมันลึกถึง 30 เมตรเลยครับและในที่สุด Mudcrab ก็ขึ้นถึงผิวน้ำของอีกฝั่งของอ่าวได้สำเร็จนะครับท่ามกลางเสียงเชียร์ของฝูงชนนะครับและแน่นอนก็คือ คว้าสถิติครับรถขับใต้น้ำที่มีระยะทางยาวที่สุดและลึกที่สุดในโลกได้สำเร็จนะครับ ทีนี้ย้อนไปในปี 1983 นะครับเคยมีความพยายามที่จะขับรถข้ามอ่าวดาร์วินแบบนี้มาแล้วนะครับก็เป็นรถ Land Cruiser เช่นเดียวกันนะครับที่มันมีลักษณะคล้ายคลึงกันแต่ครั้งนั้นครับเกิดอุบัติเหตุครับชนเข้ากับหินหลังจากเริ่มขับไปได้เพียง 3 กิโลเมตรครับก็ทำให้แผนการครั้งนั้นก็ต้องถูกล้มเลิกไปครับผมสำหรับความสำเร็จในครั้งนี้ครับมันอาจจะต้องสะท้อนว่าสิ่งที่มันเคยอยู่ในจินตนาการนะครับสิ่งที่เราอาจจะยังไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ประโยชน์ได้จริงเนี่ยมันเป็นการบอกว่าความคิดสร้างสรรค์และการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเทคนิคต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะสร้างการใช้งานแบบใหม่ๆได้นะครับอย่างเคสนี้คือเป็นรถยนต์เก่า 40 กว่าปีนะครับก็ไม่แน่นะครับถ้าไอเดียนี้เนี่ยได้รับการนำไปพัฒนาต่อในอนาคตเราอาจจะได้เห็นรถยนต์ที่สามารถขับลุยใต้น้ำและอาจจะขึ้นมาขับต่อบนบกได้ก็เป็นไปได้ครับ ข่าวต่อมาครับทางเวียดนามครับเร่งพัฒนาอุตสาหกรรมภายในประเทศโดยการฝึกฝนวิศวกรกว่า 30,000 ถึง 50,000 คนและกำลังสร้างผู้เชี่ยวชาญอีกกว่า100 ตำแหน่งครับพุ่งเป้าในการเพิ่มความสามารถในการทำ Digital Transformation และอุตสาหกรรมการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ครับ โดยทางนายกรัฐมนตรีฟาร์มมินชินของเวียดนามครับได้มีคำสั่งผ่านไปยัง 4 หน่วยงานหลักของรัฐนะครับก็ประกอบไปด้วยกระทรวงการวางแผนและการลงทุนกระทรวงการสื่อสาร กระทรวงศึกษาธิการและการฝึกอบรม และกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับให้มามีส่วนร่วมกันผลักดันยุทธศาสตร์นี้ของชาติในการสร้างและฝึกฝนวิศวกรครับผมนอกจากนี้ครับทางนายกรัฐมนตรีของเวียดนามเองเนี่ยก็ได้ออกมาเรียกร้องนะครับให้หน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะยิ่งเอกชนจากต่างประเทศเนี่ยให้มีส่วนร่วมในการเข้ามาสนับสนุนเวียดนามในอุตสาหกรรมด้านเซมิคอนดักเตอร์ให้มากขึ้นครับยกตัวอย่างเช่นก็มีการส่งข้อเรียกร้องไปยังซัมซุงเนี่ยให้เร่งการเริ่มผลิตแบบ mass production ของเซมิคอนดักเตอร์ในโรงงานที่มีอยู่แล้วในเวียดนามครับความน่าสนใจของยุทธศาสตร์นี้ครับเพราะในตอนนี้เนี่ยอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยมีสัดส่วนคิดเป็นยอด1 ใน 3 ของการส่งออกเลยนะครับโดยที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์ประเทศเพราะ การผลิตเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นการผลิตของบริษัทที่เข้ามาลงทุนจากต่างประเทศครับไม่ว่าจะเป็น Samsung LG Intel ไปจนถึงซัพพลายเออร์ของ Apple ครับที่เข้ามาตั้งโรงงานแล้วก็ศูนย์วิจัยอยู่ภายในประเทศเวียดนามครับผมก่อนหน้านี้เวียดนามได้เริ่มนำร่องมาก่อนแล้วนะครับในการพัฒนาเรื่องของการวิจัยพัฒนาเซมิคอนดักเตอร์ครับยกตัวอย่างเช่นเวียดเทลครับผมเป็นองค์กรรัฐวิสาหกิจขนาดยักษ์ใหญ่ด้านโทรคมนาคมนะครับได้มีการขออนุญาตจากภาครัฐเพื่อทำการวิจัยออกแบบและผลิตเซมิคอนดักเตอร์สำหรับทั้งความต้องการในประเทศแล้วก็เพื่อการส่งออกและอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ FPT ครับเป็นบริษัทที่ได้เปิดตัวเซมิคอนดักเตอร์แบบใหม่ที่ออกมาเจาะจงเพื่อใช้ในอุตสาหกรรมการแพทย์เปิดตัวเมื่อปีที่แล้วเองนะครับอย่างไรก็ดีครับเรื่องเหล่านี้แม้จะเริ่มมีการเริ่มมาแล้วมีโรงงานจากต่างชาติมาตั้งแต่มันไม่ง่ายครับเพราะว่าแม้ว่าเวียดนามเนี่ยจะมีนโยบายมีปัจจัยมีการผลักดันอย่างเต็มที่เลยนะครับที่จะส่งเสริมการเติบโตของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์แต่การพัฒนาการตั้งโรงงานต่างๆเนี่ยมันใช้ระยะเวลาครับดังนั้นมันจึงมีความซับซ้อนในการวางแผนและมันมีค่าใช้จ่ายที่สูงลิบลิ่วเลยครับอย่างไรก็ดีนะครับเรื่องนี้ ก็อาจจะต้องชี้เลยนะครับว่ามันเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เวียดนามเนี่ยพยายามที่จะติด speed หนีประเทศเพื่อนบ้าน รวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับไม่เฉพาะเรื่องของการดึงการลงทุนจากต่างประเทศแต่เป็นการสร้างระบบที่มันจะรองรับอุตสาหกรรมแบบใหม่ให้เกิดขึ้นในประเทศและในเคสนี้ก็คือเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์นั่นเองครับซึ่งก็เชื่อนะครับว่าหากทำสำเร็จ การพัฒนาบุคลากรนี่แหละเป็นหัวใจที่จะทำให้เวียดนามเพิ่มขีดความสามารถของภาคการผลิตในประเทศนะครับและในอนาคตก็มีโอกาสที่จะลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศลงได้อย่างมากเลยครับประเทศไทยก็ต้องจับตาดูกันต่อไปครับ ข่าวที่ 5 ครับ องค์กรของอังกฤษ 2 แห่งครับได้จับมือร่วมกันทดสอบโดรนสำหรับการช่วยเหลือชีวิตของผู้ที่ประสบภัยทางน้ำครับผม โดยเรื่องนี้ครับ 2 องค์กรก็ได้แก่ The Royal Life Saving Society ครับและ The Royal National Lifeboat Institution ครับผมเป็น 2 องค์กรการกุศลที่มีภารกิจในการป้องกันการจมน้ำช่วยชีวิตคนครับเป็นองค์กรจากประเทศอังกฤษนะครับ ตอนนี้ได้เริ่มทดสอบโดรนแบบใหม่ที่จะเข้ามาช่วยชีวิตคนได้ครับ สเปคของมันครับโดรนนี้ครับมีความสามารถในการตอบสนองต่อเหตุฉุกเฉินได้อย่างรวดเร็วนะครับ มันจะทำการค้นหาแล้วก็สังเกตผู้คนในทะเล มีความแม่นยำสูงครับ บินได้เร็วถึง 25 ไมล์ต่อชั่วโมง และที่สำคัญริมทะเลครับ มันต้องทนต่อความเร็วลมได้สูงถึง 30 ไมล์ต่อชั่วโมง แล้วก็มีคุณสมบัติกันน้ำอันนี้แน่นอนนะครับ นอกจากนี้ครับโดรนตัวนี้ได้ติดตั้งอุปกรณ์ที่ทำให้มันมีความสามารถในการส่งข้อความไปยังคนที่อยู่ในน้ำได้ผ่านลำโพงของโดรนครับ ก็สามารถทำการเตือนต่างๆ ได้หากเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นครับ ทีนี้กุญแจสำคัญอีกอย่างของการช่วยชีวิตครับ มันไม่ใช่แค่เฝ้าระวัง แต่โดรนตัวนี้มันสามารถที่จะนำอุปกรณ์เนี่ยไปช่วยชีวิตได้นะครับ ก็คือเจ้าทุ่นเป่าลมนั่นเองนะครับ มันก็จะทำให้การช่วยเหลือชีวิตเนี่ยเป็นไปได้เร็วขึ้นครับผม ซึ่งการใช้โดรนเหล่านี้เข้ามาช่วยทำหน้าที่เนี่ยก็จะทำให้ lifeguard เนี่ยสามารถที่จะช่วยชีวิตคนได้มากขึ้นนะครับ เรียกว่ามีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง โดรนทำหน้าที่ส่วนหนึ่ง lifeguard ทำหน้าที่ส่วนหนึ่ง ทั้งสองส่วนนี้ไม่สามารถช่วยชีวิตคนได้ด้วยตัวเองนะครับ เพราะ area ของชายหาดแต่ละที่เนี่ยมันค่อนข้างจะกว้างมากครับผม ทีนี้การทดสอบได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับที่บริเวณหาด Crantock Beach ครับผม ซึ่งทางมูลนิธิเนี่ยก็ได้มีการระบุว่า ระบบโดรนนั้นจะช่วยให้ lifeguard สามารถทำการสังเกตการได้อย่างรวดเร็วในพื้นที่กว้าง และระบบลำโพงในตัวก็จะช่วยในการแจ้งข้อมูล รวมถึงให้คำแนะนำด้านความปลอดภัยในพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายดายขึ้นอีกด้วยครับ นั่นแปลว่าเคสนี้ครับ เทคโนโลยีที่เข้ามาเนี่ยไม่มีทางเลยนะครับที่จะทำให้คนตกงาน เพราะอย่างไรก็ดีเรายังต้องการ lifeguard ในหลาย ๆ สถานการณ์ที่โดรนอาจจะไม่มีกำลังมากพอที่จะช่วยได้ ในขณะที่โดรนเนี่ยสิ่งที่มันช่วยคนได้ง่ายที่สุด ก็คือห่วงยางหรือทุ่นเป่าลม ที่บางครั้งมันอาจจะอยู่ไกลเกินกว่าที่ lifeguard จะว่ายไปถึงได้ด้วยรวดเร็ว ก็จะเป็นความร่วมมือกันครับ ซึ่งทาง lifeguard เองเนี่ยก็ยินดีมากนะครับกับโอกาสที่จะได้มีส่วนร่วมในการทดสอบอุปกรณ์โดรนรุ่นใหม่ตัวนี้ครับ ซึ่งมันจะเข้าไปช่วยงานของพวกเขาทำให้การช่วยเหลือชีวิตคนบนชายหาดเนี่ยเป็นไปได้ดีมากขึ้น และในอนาคตครับถ้าเทคโนโลยีแบบนี้มันกระจายไปทั่วโลกนะครับ ก็น่าจะทำให้ทุกคนในโลกเนี่ยสามารถที่จะเข้าเล่นน้ำได้อย่างสนุกนะครับ ปลอดภัยสบายใจมากขึ้น และแน่นอนว่าความสูญเสียที่ไม่มีใครอยากให้เกิดเนี่ยมันก็จะลดลงอย่างแน่นอนครับ ข่าวถัดมาครับกลับมาที่เรื่องของอุตสาหกรรมในประเทศไทยครับเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมเหล็กครับทางสถาบันเหล็กและเหล็กกล้าของประเทศไทยได้เปิดเผยสถานการณ์ข้อมูลอุตสาหกรรมเหล็กครับว่าการใช้งานการบริโภคเหล็กในช่วง 5 เดือนแรกของปีนี้เนี่ยอยู่ที่ 7.17 ล้านตันครับใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมาที่มีการใช้งานเหล็กอยู่ที่ 7.03 ล้านตันแต่สถานการณ์ของอุตสาหกรรมเหล็กในประเทศไทยกำลังน่าเป็นห่วงครับผม โดยในรอบ 5 เดือนแรกของปีครับกลับมาที่เรื่องของการผลิตนะครับประเทศไทยเนี่ยผลิตเหล็กได้จำนวน 2.81 ล้านตัน ลดลง 14.7% เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาครับและสิ่งนี้มันสวนทางกับมูลค่าการนำเข้าเหล็กครับที่ปีนี้ 5 เดือนแรกเรานำเข้ามา 4.9 ล้านตันครับเพิ่มขึ้นอย่างมากถึง 15.6% ครับซึ่งนั่นแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าสินค้าเหล็กในประเทศของเราเนี่ยกำลังถูกแย่งส่วนแบ่งตลาดจากสินค้านำเข้านั่นเองครับก็คือเราผลิตลดลงนะครับแต่เรานำเข้าเพิ่มขึ้นครับในแง่ของการส่งออกครับประเทศไทยมีการส่งออกเหล็กในสัดส่วนไม่เยอะมากครับอยู่ที่ 0.63 ล้านตันครับอย่างไรก็ดีมูลค่าการส่งออกเล็กๆอันนี้เนี่ยก็เพิ่มขึ้น 9.5% นะครับเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาครับแต่สิ่งที่มันน่าตกใจมากๆนะครับนั่นแปลว่าใน 5 เดือนแรกของปีนี้นะครับประเทศไทยใช้เหล็กที่ผลิตในประเทศนะครับในอัตราเฉลี่ยเพียง 29% นะครับในขณะที่ปีที่แล้วเนี่ยเราใช้เหล็กในประเทศในอัตรา 33% นั่นแปลว่าประเทศไทยพึ่งพาเหล็กที่นำเข้าจากต่างประเทศสูงถึง 70% ของความต้องการใช้งานเลยนะครับและถ้าเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆในอาเซียนด้วยกันในประเทศอื่นเนี่ยเขามีสัดส่วนการนำเข้าเหล็กเพื่อการใช้งานในประเทศเนี่ยเพียง 22% เท่านั้นนะครับโดยค่าเฉลี่ยแล้วซึ่งผู้เล่นคนสำคัญที่ทำให้เกิดความปั่นป่วนในตลาดก็คือประเทศจีนนั่นเองนะครับโดยแนวโน้มราคาของเหล็กทั้งในประเทศไทยกับในอาเซียนเนี่ยได้รับผลกระทบแล้วก็ได้รับแรงกดดันจากประเทศจีนครับซึ่งประเทศไทยเนี่ยโดนมากที่สุดนะครับเพราะประเทศไทยเนี่ยมีอัตราการนำเข้าเหล็กจากจีนเนี่ยเป็นสัดส่วนสูงถึง 50% นะครับครึ่งหนึ่งของการนำเข้าทั้งหมดครับสาเหตุครับ ในปีนี้จีนเนี่ยมีปริมาณการผลิตเหล็กสูงขึ้นเป็น 445 ล้านตันนะครับเพิ่มขึ้นถึง 6.1% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วครับในขณะที่เศรษฐกิจของจีนเองเนี่ยยังไม่ได้ฟื้นตัวอย่างเต็มที่นะครับทำให้อุปสงค์ในประเทศเนี่ยโตไม่ทันการผลิตเหล็กก็เลยทำให้ต้องเร่งระบายสินค้าออกไปยังประเทศอื่นๆครับและนั่นแหละก็คือที่มาของการดัมราคานะครับหรือที่เราเรียกว่าการดัมปิ้งนั่นเองโดยดัชนีราคาเหล็กของจีนในเดือนมิถุนายนปีนี้นะครับอยู่ที่ระดับ 109.19 ครับและถ้าเทียบกับดัชนีเมื่อปีที่แล้วในเดือนเดียวกันเนี่ยณปี 65 นะครับดัชนีราคาเหล็กของจีนอยู่ที่ 122.52 ครับนั่นแปลว่าลดลงกว่า 10% นั้นครับซึ่ง เหตุการณ์ที่จะทำให้สถานการณ์นี้คลี่คลายนะครับก็ต้องคาดหวังไปที่ต้นทางคือการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุตสาหกรรมด้านอสังหาริมทรัพย์ครับซึ่งถ้ามันกลับมาเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่เป็นตัวดูดซับปริมาณเหล็กที่ตอนนี้ต้องเรียกว่าผลิตออกมาล้นความต้องการในประเทศนั่นเองครับและสิ่งนี้แหละครับที่บอกว่ามันกำลังเข้ามาสร้างวิกฤตการณ์ให้กับอุตสาหกรรมเหล็กในประเทศเพราะเมื่อเกิดการดั้มราคาครับมันก็จะทำให้อุตสาหกรรมที่อยู่ในประเทศนั้นๆก็คือประเทศไทยเนี่ยในอนาคตก็จะอยู่ไม่ได้ครับซึ่งสิ่งที่จะตอบโต้เนี่ยเรียกว่า anti dumping หรือว่า AD นะครับประเทศไทยเองเนี่ยก็ได้มีการดำเนินมาตรการป้องกันการทุ่มตลาดการดั้มราคาหรือ anti dumping กับสินค้าเหล็กจากจีนมาก่อนแล้วนะครับทำหลายรอบหลายรายการด้วยครับซึ่ง เครื่องมือที่เอามาใช้ก็คือเรื่องของภาษีการนำเข้านั่นเองครับแต่อย่างไรก็ดีครับตอนนี้ทางจีนเองเนี่ยก็ได้ดำเนินมาตรการที่หลบเลี่ยง anti dumping ของเราครับหรือที่เรียกว่า circumvention ครับผมยกตัวอย่างวิธีการอย่างง่ายนะครับเช่นแผ่นเหล็กรีดร้อนครับหรือว่าสินค้าลวดเหล็กที่มีการเจือโลหะประเภทอื่นเอาไปเช่นอัลลอยเป็นต้นนะครับสิ่งนี้ก็จะทำให้สามารถหลบเลี่ยงพิกัดของศุลกากรได้ครับและก็ทำให้ปริมาณการนำเข้าในช่วง 5 เดือนแรกปีนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 286% แล้วก็ 23.7% ตามลำดับนะครับและก็อาจจะยังมีวิธีการอื่นๆนะครับซึ่งจีนก็ใช้ในการส่งออกเหล็กไปยังประเทศอื่นๆนะครับเมื่อกี้เป็นเรื่องของการเจือโลหะอลลอยเข้าไปหรืออาจจะใช้ในรูปแบบของสารเคลือบนะครับเพื่อที่จะปรับพิกัดของสินค้านั่นเองครับ ดังนั้นครับทางสถาบันเหล็กเองเนี่ยก็เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยจำเป็นครับที่จะต้องตอบโต้การหลบเลี่ยงมาตรการ anti dumping นะครับมาตรการนี้ของจีนเราเรียกว่าเป็น anti circumvention นั่นเองนะครับเราจำเป็นต้องทำแล้วนะครับซึ่งมันก็เป็นไปในทิศทางเดียวกับประเทศต่างๆนะครับเช่นในทางยุโรปเองก็มีการใช้มาตรการ anti circumvention เช่นเดียวกันนะครับสำหรับเหล็กเคลือบสังกะสีจากจีนครับก็ทางอเมริกาเองทางประเทศในอเมริกาใต้ก็จำเป็นต้องทำสิ่งนี้เหมือนกันนะครับสุดท้ายเราก็ต้องดูว่าท่าทีของจีนเนี่ยจะทำอย่างไรเมื่อมีการหลบเลี่ยงแล้วประเทศผู้นำเข้าก็มีการโต้ตอบแบบนี้นะครับสุดท้ายเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อเศรษฐกิจของจีนฟื้นอุปสงค์ภายในประเทศเริ่มเกิดเนี่ยสถานการณ์ความตึงเครียดแบบนี้นะครับมันควรจะปรับลงสำหรับอุตสาหกรรมในไทยเองเราก็ต้องพิจารณานะครับว่าการที่เราได้วัตถุดิบเหล็กที่มันราคาถูก มันก็เป็นเรื่องดีถูกไหมครับแต่มันจะคุ้มไหมถ้ามันทำให้อุตสาหกรรมเหล็กในประเทศของเราเนี่ยอ่อนแอลงอ่อนแอลงแล้วถ้าวันหนึ่งเรามีเหล็กนำเข้าจากต่างประเทศที่ราคาถูกจนกระทั่งเราแทบจะไม่เหลือการผลิตเหล็กในประเทศไทยแล้วเนี่ยความมั่นคงด้านการผลิตของเราเนี่ยเราจะยังรับได้หรือเปล่าครับผม เอาละครับทุกท่านครับและทั้งหมดนี้ก็คือ Factory News Live Weekly Report ประจำสัปดาห์นี้นะครับก็พบกันได้เป็นประจำครับทุกวันศุกร์เวลาประมาณบ่าย 2 โมงนะครับผ่านทาง Channel Factory Choice ของเรานะครับซึ่งตอนนี้เรามีทางช่อง TikTok แล้วด้วยนะครับก็ Search Factory Choice ได้ด้วยนะครับเราก็จะหยิบเอาข้อมูลข่าวสารอัปเดตจากรอบโลกครับที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมแล้วก็เทคโนโลยีการผลิตมาย่อยมาเล่าแล้วก็มาแชร์กับทุกๆท่านนะครับอย่าลืมนะครับถ้าเห็นว่าเนื้อหาเหล่านี้เป็นประโยชน์กดไลค์นะครับกดติดตามกันเอาไว้แล้วก็อย่าลืมนะครับกดแชร์เพื่อเผื่อแผ่ให้เพื่อนร่วมงานของท่านเนี่ยได้มาร่วมอัปเดตไปพร้อมๆกันครับผมสำหรับในครั้งนี้ครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วเราพบกันใหม่ได้ในวันศุกร์สัปดาห์หน้าครับสำหรับในครั้งนี้สวัสดีครับ
Factory News อัปเดตข้อมูลข่าวสารรอบโลก เพื่ออุตสาหกรรมการผลิต สนับสนุนโดยโตโยกิเคนเทอร์มินอลบล็อกเกรดพรีเมียมจากญี่ปุ่น จำหน่ายโดย KPT เรียนเทคบริการซ่อมและปรับผิวพื้นโรงงานให้เป็นคอนกรีตขัดเงาด้วยเทคนิค Crystal Floor Kardex Remstar ระบบ ASRS อันดับหนึ่งจากเยอรมนี จำหน่ายโดย Stowmaster